The train to
คิว เอส วาย
บางซื่อ
ห้าสองสองสอง
Please stand
กับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม
ชานชาลาที่เจ็ดรถหนึ่งสามหกอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ รอให้รถอยู่นิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนจะลงจากรถ และให้ผู้โดยสารลงประตูด้านซ้ายมือฝั่งเดียวนะคะ รอให้รถอยู่นิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะลงจากรถนะคะ ลงประตูด้านฝั่งซ้ายมือด้านเดียวนะคะ
โอ้โห
ที่นี่สถานีดอนเมือง
เสียง
ผู้โดยสารที่จะลงสถานีดอนเมืองและต่อรถไปลงหลักสี่บางเขนให้ลงที่ดอนเมืองและขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเพื่อไปลงหลักสี่บางเขนด้วยนะคะ รถเร็วหนึ่งสามหกอุบลราชธานีจะออกจากดอนเมืองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโปรดทราบรถตู้เที่ยวเร็วเข้าเทียบชานชาลาที่หกต้นทางเมือง
เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกนะครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางแก่งคอย เที่ยวเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางไปสู่สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
รถตู้ที่ระเทียบสถานีดอน หลักสี่แก่งคอย ชัยนาทคลองธรรมศาสตร์นวนคร
ขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับ
ลาดพร้าวคลองสานบางปะอินบ้านโพ
บ๊ายบายครับเดินทางอย่างปลอดภัยครับใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะ
อยุธยาท่าช้างบ้านแขกลาดบ่อกลางสระแก้ว ชุมทางบ้านภาชีหนองกรวยหนองแซงหนองสีดาบ้านคลองลัดสระบุรี ปลายทางชุมทางแก่งคอย ก่อนจะลุกขึ้นรถสิ่งของและสัมภาระตรวจสอบให้เรียบร้อยอย่าได้หลงลืม ขณะขึ้นบันไดเลื่อนประจำรางบันไดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โปรดทราบรถตู้